เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงทีม Houston Rockets กันค่ะ เมื่อพูดถึงทีมนี้นะคะ ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วค่ะ เขาจบฤดูกาลอย่างน่าผิดหวังมากๆเลยนะคะ ทั้งๆที่ทีมเนี่ยได้ตัว Russell Westbrook จากการเทรดตัวกับ Chris Paul นะคะ แล้วก็ได้ตัวโรเบิร์ตโควิงตันค่ะจากการเทรดกลางฤดูกาลมาร่วมทีมเนี่ยทั้งสื่อแล้วก็แฟนๆก็คิดว่าการมาของสองคนนี้ค่ะจะทำให้เติมเต็มทีมนะคะ แล้วทำให้ทีมเนี่ยน่ากลัว แต่แล้วค่ะ พวกเขาก็จบลงที่เพลย์ออฟรอบ 2 เท่านั้นเองนะคะพ่ายแพ้ต่อ LA Lakers ไปง่ายกว่าที่ใครๆคาดคิดค่ะ ผิดหวังจริง แต่ว่าตอนนี้ค่ะ พวกเขามีการปรับเปลี่ยนทีมใหม่ไม่ว่าจะเป็น GM หรือว่าหัวหน้าโค้ชนะคะงานในช่วงปิดฤดูกาลค่ะของเจ้าของทีมอย่าง tilman fertitta เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ
ง่าย
โอ้โห กว่าจะจองตัวได้ค่ะ แล้ววันนี้เขาก็อยู่กับเราแล้วค่ะ ต้องมาสัมภาษณ์กันหน่อยนะคะกับเอ fertitta ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราขอทักทายกันแบบไทยๆบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหว้พระไหว้พระ
โอ้โห วัฒนธรรมไทยเลยนะคะเนี่ย
ผมมาถึงสักพักแล้วครับ
อ๋อเหรอคะ
ผมอยู่ใน NBA Mania ครับนั่งทานอาหารอยู่อร่อยอร่อยดีครับ
อ๋อ เป็นไงคะอ๋อ แล้วเครื่องดื่มเหรอคะ เป็นไงบ้างคะ
เครื่องดื่มก็อร่อยครับ
โอ้โห
ถ้าเกิดผ่านมาอย่าลืมแวะนะครับ โฆษณาให้เขาเสร็จแล้ว ทีนี้เรากลับเข้ามาสู่งานของ Houston Rockets ในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
พวกเขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ draft รอบแรก ไม่มีสิทธิ์ draft รอบ
อืม
2 ครับ เนื่องจากมีการเทรดมากมายไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวคริสพอลไป
อือฮึ
เอา russell westbrook มาหรือจะเป็นการเอาตัวโรเบิร์ตโคฟิงตันมาในช่วงกลางฤดูกาลเนี่ยครับมันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยเสียสิทธิ์
ค่ะ
draft ของตัวเองเนี่ยแลกเพื่อจะเอากลุ่มคนเหล่านี้มานะครับ ดังนั้นงานของพวกเขาในช่วงปิดฤดูกาลนี้นั่นก็คือการพิจารณาสิ่งที่พวกเขามีอยู่ในตอนนี้ครับ
อือฮึ
รวมไปถึงการมองการต่อสัญญาของคนในทีมเก่าๆเนี่ยนะครับว่าพวกเขาจะเอายังไงทางเลือกของพวกเขามีอะไรบ้าง และสุดท้ายครับถ้าเกิดจะมีการเทรดเกิดขึ้นเนี่ยพวกเขาต้องดูว่าสิ่งที่เทรดเข้ามาเนี่ยกับสิ่งที่ต้องเสียไปเนี่ยอันไหนมันคุ้มกว่ากัน หรือว่าจะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่พวกเขาควรจะต้องพิจารณาครับทีนี้เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนครับนั่นคือการพิจารณาสิ่งที่พวกเขามีอยู่ในทีมครับสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะพวกเขาเนี่ยต้องจ่ายเงินให้กับ
อือฮึ ค่ะ อืม
russell westbrook กับ james harden เนี่ยเฉพาะ
อือฮึ
2 คนนี้เนี่ยก็ซัดไป 83 ล้านเหรียญแล้วนะครับนี่ยังไม่รวมของเอริกกอร์ดอนอีก
ค่ะ
16.9 ล้านเหรียญนะครับ
อือฮึ
และถ้าเกิดสมมุติว่ารวมสัญญาการันตีทุกคนในทีมเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยกว่า 131.7 ล้านเหรียญครับพูดง่ายๆคือพวกเขาไม่มีพื้นที่เพดานเงินมากพอครับที่จะไปเอาผู้เล่นเก่งๆเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมเนี่ยไม่มีเลยครับจะมีที่สามารถทำได้คือ
โอ้ ค่ะ อือฮึ
mid level exception นั่นคือประมาณ 9.3 ล้านเหรียญครับและอีกอย่างหนึ่งนั่นคือการเซ็นสัญญาขั้นต่ำประกอบกับทีมของพวกเขาอย่างที่บอกครับไม่มีสิทธิ์ draft ทั้งรอบแรกรอบ 2 สิ่งที่พวกเขาเคยชินมาโดยตลอดนั่นคือการเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นอย่างออสตินริเวอร์อย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เบนแม็กเรมอร์หรือจะเป็นอย่างดานูเอลเฮาส์พวกนี้เนี่ยพอเขาเอาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาสามารถทำงานได้ทันที แต่เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่แบบโหระดับ top top อะไรมากมาย
อืม
แต่ต้องการพิสูจน์ตัวเอง ดังนั้นสัญญาของคนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างถูกนิดนึง อย่างที่พวกเราเห็นตัวอย่างนะครับ อย่างเบนแมคเรอมอร์หรือจะเป็นดานูเอลเฮาส์รวมไปถึงออสตินริเวอร์เนี่ยเจฟกรีนอีกคนหนึ่งเหล่านี้เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาช่วยงานได้เลยนะครับ
ค่ะ อือ
แล้วก็สามารถปรับตัวเองให้เข้ากับทีม ดังนั้นเนี่ยครับส่วนตัวก็คิดว่า GM คนใหม่อย่าง rafael stone เนี่ยนะครับก็น่าจะทำแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะพยายามหาเซ็นสัญญาผู้เล่นที่แบบราคาไม่สูงเป็นผู้เล่นขั้นต่ำอะไรประมาณนี้นะครับเข้ามาเสริมกับ
อือ
james harden แล้วก็ russell westbrook เป็นลักษณะเดิมครับเป็นลักษณะอย่างออสตินริเวอร์เจฟกรีน
อืม
ดานูเอลเฮาส์เบนแมคเรมอร์แบบนี้ครับ ทีนี้พอพูดถึง rafael stone เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะงงว่าคนนี้เขาคือใคร ส่วนตัวเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า rafael stone นี่คือใคร แต่ตามข่าวก็คือเขาอยู่กับทีม Houston Rockets มาตั้งแต่ปี 2005 ครับ คนนี้เข้ามาในหน้าที่แบบเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายด้านเรื่องสัญญาต่างๆ
อืม
ของคนในทีมนักกีฬาหรือจะเป็นแบบ คนในองค์กรทุกคนเนี่ยนะครับ คนนี้จะเป็นที่ปรึกษาดูเรื่องสัญญาต่างๆ ทีนี้พอเขาได้รับโปรโมทที่มาเป็น GM คนใหม่เนี่ยพวกเราก็เชื่อว่าด้วยความที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายเรื่องสัญญาต่างๆเนี่ยในอนาคตทีม Houston Rockets เนี่ยน่าจะมีเรื่องการเจรจาสัญญาของผู้เล่นอีกเพียบเลยครับ
อืม
ดังนั้นการที่เขาขึ้นมาเป็น GM แบบนี้เนี่ยก็น่าจะเอาประโยชน์กับความเก่งที่เขามีในเรื่องสัญญากับกฎหมายต่างๆเนี่ยเข้ามาพิจารณาเรื่องสัญญาในอนาคตถัดไปของทีมครับ
อืม ทีนี้เราไปต่อกันเรื่องการต่อสัญญาของผู้เล่นในทีมมาซะหน่อยค่ะ หลักๆ แล้วเนี่ยค่ะคือการยืดสัญญาของ Russell Westbrook แล้วก็ James Harden ค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้เนี่ยค่ะก็คือสัญญา 4 ปี 31.8 ล้านเหรียญของ pj Tucker ที่กำลังจะหมดลง จริงๆ แล้วเนี่ยค่ะในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทางทีมเนี่ยก็ได้มีการเจรจาต่อสัญญากับ pj Tucker แล้วนะคะ แต่ยังไม่ลงตัวค่ะ ดังนั้นเนี่ยค่ะในช่วงปิดฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยค่ะทางทีมเนี่ยก็ต้องมีการเจรจากับทาง pj Tucker อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อหาข้อตกลงที่จะลงตัวร่วมกันค่ะ หากทุกคนจำได้นะคะ ย้อนกลับไปในช่วงที่คริสพอลเนี่ยเขายังเป็นผู้เล่นให้กับทีม Houston Rockets ค่ะ เขาได้ออกมาบอกอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าสัญญาของ pj Tucker เนี่ยค่ะคือสิ่งที่ Houston Rockets เนี่ยจะต้องพิจารณาและจะต้องต่อออกไปค่ะ pj Tucker เนี่ยค่ะเหมือนเป็นฮีโร่ที่ปิดทองหลังพระเลยนะคะ
จริงครับ
เกมแล้วเกมเล่าที่เขาลงสนามค่ะเขาอยู่กับทีมมาทั้งหมด 3 ฤดูกาลนะคะ ลงสนามทุกเกมไม่เคยขาดเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าทีมจะปรับเปลี่ยนบทบาทอย่างไรค่ะ เขาก็ตั้งใจและก็พร้อมที่จะทำค่ะ และแน่นอนสิ่งที่เขาต้องการก็คือการต่อสัญญาค่ะ
ถูกต้องครับ
ย้อนกลับไปในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ ทางทีม Houston Rockets เนี่ยค่ะต้องการปรับเปลี่ยนไปเล่นเป็น Super Small Ball นะคะ pj Tucker เนี่ยค่ะที่สูงเพียง 6 ฟุต 5 นิ้ว หรือ 196 เซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะ ต้องขยับมาเล่นเป็นเซนเตอร์ค่ะ แล้วลองคิดดูสิคะตูนมั่นใจค่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยยังจำภาพนั้นได้ค่ะ ภาพตอนที่ pj Tucker เนี่ยต้องชนกับ Stephen อดัมส์บ้างนะคะ หรือว่าชนกับแอนโทนีเดวิสบ้างค่ะ เกมแล้วเกมเล่าเนี่ยนะคะโอ้โห เห็นเขาแล้วเนี่ยค่ะสะเทือนไปหมดทั้งร่างกายเลยนะคะเอมิเน่ทุกนาทีที่เขาลงสนามถือเป็นการใช้งานที่คุ้มค่ามากๆค่ะ
จริงครับ
หากลีกเนี่ยไม่ระงับการแข่งขันค่ะ แข่งปกติ 82 เกมเนี่ยนะคะ กว่าจะถึงเพย์ออฟเนี่ยตูนว่าแย่แน่ๆเลยนะคะ
แย่ครับ
ตอนที่ลีกระงับการแข่งขันเนี่ยค่ะเหลืออีกร่วม 20 เกมค่ะ แย่แน่ๆเลยค่ะแต่เขาเนี่ยก็ไม่มีถอดใจเลยนะคะ
จริง
ที่สำคัญเขายิง 3 คะแนนได้ค่ะ เขาคือคนที่ยิง 3 คะแนนมุม 180 องศานะคะ หรือว่ามุมข้างของทั้งสองฝั่งเนี่ยได้ดีที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะเขายิงลงมากที่สุดเลยนะคะ แต่ปัญหาของเขาก็คืออายุของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะ 35 ย่าง 36 ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นการต่อสัญญาแค่ประมาณ 2-3 ปีเท่านั้น คือทีมน่าจะเน้นให้จบสัญญาที่อายุ 38 ปีค่ะ เพราะถ้าหากต่อสัญญาให้เกินอายุ 38 ปีไปนะคะ ในปีที่เกินเนี่ยค่ะ ทีมจะต้องเอาเงินในปีนั้นๆ มากระจายกลับเข้าสู่ปีสัญญาที่มีก่อนจะอายุ 38 ค่ะ นั่นหมายความว่ามันจะกระทบเพดานเงินของทีมทันที นี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องพิจารณาค่ะ ในส่วนของ pj tucker ค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันในส่วนของ Russell Westbrook กับ James Harden กันบ้างค่ะ พวกเขาเซ็นสัญญา Super Max Contract ในปี 2017 นะคะทำให้พวกเขามีสิทธิ์ที่จะต่อสัญญาไปได้อีก 2 ปี 103 ล้านเหรียญค่ะ เป็น Max Contract นะคะ แต่ณจุดนี้ค่ะ พวกเราคิดว่าทางทีมเนี่ยอาจจะยังไม่มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้นนะคะ น่าจะยังรอก่อนค่ะ เหล่านี้ก็คืองานเบื้องต้นของ Houston Rockets ค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วที่เหลือในอนาคตล่ะคะ ว่ายังไงบ้างคะเอ fertitta
ในส่วนของการทำทีม Houston Rockets ในตอนนี้เนี่ยครับเชื่อว่าเพื่อนๆที่ติดตามบาส NBA มาโดยตลอดเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นเจ้าของทีมหรือเป็นผู้บริหารทีมเนี่ยก็น่าจะคิดคล้ายๆกันว่าทางเลือกของพวกเขาเนี่ยมีไม่มากเพราะว่าทีมที่มีซูเปอร์สตาร์แบบนี้เนี่ยแล้วเพดานเงินไม่มีมากพอที่จะไปหาคนอื่นๆมาร่วมทีมเนี่ยครับทางเลือกของพวกเขาหลักๆคือ
ค่ะ
3 อย่างอย่างที่บอก อย่างแรกนี่คือแน่นอนครับใช้ผู้เล่นหลัก 2 ตัวหลักที่มีอยู่ในทีม นั่นคือ james harden กับ russell westbrook และก็สร้างผู้เล่นรอบๆทีมอย่างที่พวกเราเห็นอยู่เนี่ยแหละครับแต่คำตอบคือมันไปไม่สุดมันไปไม่ถึงแชมป์ครับแต่มันเป็นทางที่ง่ายที่สุด
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาคาดหวังว่าทั้ง2คนนี้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยจะเข้ากันได้มากขึ้น ผลงานทั้งสองคนเนี่ยจะดีมากๆ คนรอบๆทีมของพวกเขาเนี่ยคนรอบๆตัวของพวกเขาเนี่ยจะทำผลงานได้ดีไม่ว่าจะเป็นการยิง
ค่ะ
3 การช่วยเล่นเกมรับต่างๆ นี่คือทางเลือกที่ง่ายที่สุดอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราไปต่อที่ทางเลือกที่ 2 ครับสำหรับทีมที่มีซูเปอร์สตาร์ในทีม 2 คนแบบนี้เนี่ยคล้ายๆกับทีม Washington Wizards เลยครับมี Bradley Beal กับ
อืม
John Wall เนี่ยครับของพวกเขาก็เป็น James Harden กับ Russell Westbrook แน่นอนทีมไม่มีเพดานเงินมากพอที่จะไปเอาใครมาร่วมทีมแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่พวกเขาจะทำได้เพื่อที่จะเอาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์
ค่ะ
draft หรือว่าผู้เล่นที่มีอนาคตในทีมเนี่ยนั่นคือเทรดคนใดคนหนึ่ง2คนนี้ครับเพราะว่า
อืม
2 คนนี้เนี่ยอย่างน้อยเขาก็คือซูเปอร์สตาร์ในลีกเป็นระดับ All Star เป็นระดับ
ค่ะ
All NBA เนี่ยนะครับการที่จะได้มาเนี่ยก็คือแบบผู้เล่นที่มีอนาคตมีสิทธิ์
อา
draft รอบแรกรอบ 2 อะไรก็ว่ากันไป แต่ในจุดนี้เนี่ยเห็นชัดเจนว่ายังไงของพวกเขาเนี่ยเขาก็ต้องเก็บ james harden เอาไว้ ถ้าเกิดจะเทรดเนี่ยก็ต้องเทรด russell westbrook แต่ผลงานของ russell westbrook ที่พวกเราเห็นในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะในเพลย์ออฟเนี่ยนะครับการยิง 3 คะแนนก็ตกลง
อืม
การยิงลูกโทษก็แย่ การยิงระยะกลางก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
แน่นอนมันก็ทำให้มูลค่าในการเทรดของ russell westbrook เนี่ยตกลง
นั่นสิคะ
คล้ายๆกับอย่างของ Washington Wizards เนี่ยก็คือจอห์นวอลเนี่ยเขาบาดเจ็บผลงานของเขายังไม่รู้เป็นยังไง
อืม
มูลค่าในการเทรดก็แย่ลง มันก็เลยไปเพ่งเล็งอยู่ที่แบรดลีย์บิลอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับว่า james harden เนี่ยโหเก่งมาก
อืม
แต่ russell westbrook เนี่ยผลงานไม่ค่อยดี มันก็ทำให้มูลค่าการเทรดเนี่ยมันตกลง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทีมเนี่ยควรจะพิจารณานั่นก็คือ ถ้าเกิดเขาเทรดจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาจะได้ผู้เล่นระดับแบบ All NBA ระดับ top star กลับมาแล้วหรือเปล่า หรือว่าจะมีผู้เล่นที่มีอนาคตมีสิทธิ์ draft ต่างๆ มากมายเนี่ยกลับเข้ามาให้หรือเปล่า คล้ายๆกับตอนที่
อืม
OKC เนี่ย เทรดพอลจอร์จหรือว่าจะเทรดตัวเขาแลกกับคริสพอลเนี่ยครับทีมของ
อือฮึ
OKC เนี่ยถือว่าก้าวเดินหน้าสร้างทีมได้อย่างสบายๆเลยครับตอนนี้สิทธิ์ draft นี่เพียบ
อือฮึ
ผู้เล่นที่มีอนาคตเข้ามาในทีมก็อย่างเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยนี่คือสิ่งที่มาจากการเทรดทั้งสิ้น ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาพิจารณาดูแล้วเนี่ยการเทรด russell westbrook เนี่ยยังไม่ค่อยคุ้ม มันก็ต้องไปเข้าสู่ทางเลือกสุดท้ายในวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องถึงทางเลือกสุดท้ายครับนั่นคือเทรดทั้งคู่ไปเลยคือจบทีมไปเลย
อืม โอ้ no ไม่นะ
เดินหน้าเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมไปเลย อันนี้คือช้าเร็วสักวันหนึ่งมันก็ต้องเกิดครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเขาดูแล้วว่าโอ้โหมันไปไม่ไหวจริงๆ james harden เนี่ยเอาใครเข้ามาสู้เอาใครเข้ามาร่วมทีมด้วยเนี่ยสุดท้ายก็ไปได้แค่นัดชิงสาย
อือฮึ
ไปไม่ถึงนัดชิง NBA Finals ไม่ถึงแชมป์อย่างนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับพวกเราอาจจะเห็นนะครับว่าเขาเทรด2คนนี้ไปเลยก็ได้
ค่ะ
เราก็ยังไม่รู้ ถ้าเกิดเทรด2คนนี้ในช่วงที่เขายังอยู่ในช่วง peak form แบบนี้เนี่ยแน่นอน คล้ายๆกับตอนที่อย่างที่บอกครับ OKC เทรดทั้งพอลจอร์จเทรดทั้ง russell westbrook เนี่ยเขาก็ได้สิ่งที่ดีๆกลับมา ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูครับ ถ้าสมมุติมันไม่มีทางเลือก
ค่ะ
ทีมต้องแบบนับหนึ่งใหม่ กระบวนการสร้างทีมเนี่ยแน่นอนก็ต้องอย่างนี้ครับ เพราะว่าเขาไม่มีเพดานเงินจะไปเอาผู้เล่น free agent ดีๆเข้ามาเนี่ยไม่มีทาง เพราะว่ามันเต็มตามกฎของ NBA ทำได้เต็มที่ก็ mid level exception
อืม
ผู้เล่นที่มาจากขั้นต่ำสัญญาขั้นต่ำแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาอยู่รายล้อม 2 คนนี้เนี่ยครับอย่างที่พวกเราเห็นครับสุดท้ายมันก็ไปไม่สุดครับ นี่คือแบบ basic มากๆเลยในการทำทีมที่เพดานมันไม่มีมากพอ และเขามี star อยู่ในทีมเนี่ย
อืม
สุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ
โหแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยค่ะเอ fertitta เนี่ยจะเลือกอย่างไรดีคะจะเดินหน้าไปทางไหนดีแฟนบาสอย่างตูนเนี่ยค่ะคิดไม่ออกเลยจริงๆ
ในจุดนี้เนี่ยครับเอ fertitta ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันครับ แต่เท่าที่ฟัง tilman fertitta เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับก็บอกว่ายังไงยังไงพวกเขาก็จะเดินหน้าต่อครับนำโดย2ซูเปอร์สตาร์ที่มีสัญญา
อือฮึ ค่ะ
supermax contract 2คนนี้เนี่ยแหละครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ เจ้าตัวนี้ยังออกมาบอกอีกด้วยว่า พวกเขาเนี่ยคิดว่า james harden เนี่ยคือผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเขาแล้วในลีกเนี่ยไม่มีใครสู้ james harden ได้แล้ว
โอเค
นี่คือสิ่งที่ Houston Rockets มีอยู่ในหัวครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองกลับมาครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยมีการเอาหัวหน้าโค้ชคนใหม่เข้ามาใช่ไหมครับนั่นคือ
ค่ะ
Stephen silas คนนี้คืออดีตผู้ช่วยโค้ชของ Dallas Mavericks เนี่ยตอนที่เข้ามาสัมภาษณ์งานเนี่ยนะครับเขาได้บอกว่าตัวของเขาเนี่ยมีแผนในหัวครับว่าจะใช้งาน
อือฮึ เออ
2 คนนี้ยังไง จะมีการเล่นแบบไหนให้มันมีความหลากหลายมากกว่าการยิง 3 คะแนน นี่คือสิ่งที่ Stephen silas เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ในตอนที่มาสมัครงานเป็นหัวหน้าโค้ชเนี่ยนะครับแล้วเจ้าของทีมผู้บริหารทั้งหลายเนี่ยก็เห็นชอบว่าเฮ้ยคนนี้น่าสนใจ
อืม
สุดท้ายก็เอา Stephen silas เข้ามาร่วมทีม ดังนั้นเราต้องมามองจุดแรกเลยครับว่าการทำงานของ Stephen silas เนี่ยจะทำยังไง
ค่ะ
สิ่งแรกที่ Stephen silas เนี่ยครับควรจะต้องพิจารณาอย่างยิ่งอย่างแรกเลย นั่นคือทำยังไงก็ได้ให้ russell westbrook เนี่ยมีเกมที่มันมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ครับ
นั่นสิคะ
แน่นอนครับว่าทุกคนเนี่ยทราบกันดีว่า
อืม
james harden เนี่ยคือ option แรกในการเล่นเกมบุกของทีมเขาไม่ว่าจะเป็นการเล่นตัวตัวการเล่น
ค่ะ
step back หรือว่าเจอผู้เล่นเกมรับที่แย่กว่าเนี่ยทีมนี้โยนไปให้ james harden บรรเลงเองเลย จะทำยังไงเชิญพี่เลย พี่คราวนี่ลุยไปเต็มที่เลย ใส่เคล็ดลับวิชาไม่ว่าจะเป็นเคราเนื้อทอง step back
เออ
จัดไปเลย นี่คือ james harden นี่คือ option แรก แต่ในส่วนของ russell westbrook เนี่ย Stephen silas เนี่ยเขาต้องมองแล้วว่า russell westbrook เนี่ยเหมือนเป็น option 2แต่ต้องเป็น
ค่ะ
option 2ที่มีประสิทธิภาพ เหมือนตอนช่วงฤดูกาลปกติที่เขาสามารถติดถึง All NBA ทีม 3ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆมองย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ
อืม
russell westbrook เนี่ยตอนที่ทีมยังมีคลินต์คาเพล่าเนี่ยทีมของพวกเขายังไม่ไหลลื่นนะครับยังไม่ไหลลื่นเท่าตอนช่วงท้ายๆก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขัน แต่พอคลินต์คาเพล่าบาดเจ็บปุ๊บเนี่ยมันทำให้ผลงานของ russell westbrook เนี่ยตัวเลขวิเคราะห์เชิงลึกเนี่ยมันดีขึ้นหมดเลย นั่นคือสาเหตุว่าทำไมพวกเขาถึงตัดสินใจเทรดคลินต์คาเพล่าออกไปครับ
อืม
แล้วก็พยายามเอาตัวโรเบิร์ตโควิงตันเนี่ยเข้ามาร่วมทีม เพื่อที่จะหนุนการเล่นของ russell westbrook แล้วก็ james harden แต่พอลีกระงับการแข่งขันเข้าสู่ bubble ปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือว่าการบาดเจ็บของ russell westbrook เนี่ยครับมันทำให้การเล่นของเขาเนี่ยมันตกลง
อืม
ดังนั้นเนี่ย Stephen silas เนี่ยเขาน่าจะต้องมาวิเคราะห์พิจารณาครับว่าถ้าสมมุติว่า russell westbrook เนี่ยสามารถเล่นได้แบบตอนที่ฤดูกาลปกติเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาสู่ bubble เนี่ย
ค่ะ
เขาทำได้ไหม ถ้าเกิดทำแบบนั้นแล้วทีมจะเป็นยังไง เอาแบบเต็มๆเลย เพราะว่าใน
อืม
bubble เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะการบาดเจ็บ หรือการติดเชื้อไวรัสโควิด
อืม
-19 ของ russell westbrook ก็เป็นได้ครับ มันเลยทำให้ทีมของพวกเขาการเล่นของตัวเขาเองเนี่ย
อืม
มันแกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวแย่บ้าง เพราะว่าตัวเขาหลักๆ แล้วเนี่ยจุดขายก็คือการเปิดเกมเร็วทะลวงเข้าไปหาห่วงทำแต้มเนี่ยแต่ถ้าเกิดใน bubble เนี่ยเราเห็นว่าเออบางครั้งเนี่ยจังหวะในการข้ามในการทำแต้มต่างๆของ westbrook เนี่ยมันยังติดๆขัดๆเข้าไปเนี่ยโหโดนเลบรอน
จริงค่ะ
james หิ้วลงมาเลยปูมปูม
สงสารจริงๆอะไม่แน่
เสียจิตไปเลยครับนี่คือใช่
ยังภาพยังจำได้อยู่ในหัวเลยอะ
นี่คือสิ่งที่ russell westbrook เนี่ยเขาโดนแฟนๆ แล้วก็สื่อเนี่ยโจมตีในช่วง bubble ครับ ดังนั้นงานของ Stephen silas เนี่ยงานแรกเลย คือต้องทำให้เกมการเล่นของ russell westbrook เนี่ยมันฉายแสงมากที่สุดนั่นก็คือการเล่นที่มีประสิทธิภาพเหมือนช่วงฤดูกาลปกติครับ ไม่มีการยิง 3 คะแนนซี้ซั้วลุยเข้าไปถ่ายบอลให้ james harden ได้ดี ถ่ายบอลให้ pj tucker มุมข้างได้ดี นี่คือสิ่งที่ russell westbrook สามารถทำได้ และสิ่งต่อมาที่โค้ชคนใหม่อย่าง Stephen silas ควรจะทำนะครับนั่นคือการพัฒนาการเล่นเกมรับครับ
อือฮะ
ที่ทีมเนี่ยพยายามทำมาอย่างตลอดในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นคือความสามารถในการสลับตัวประกบในการเล่นเกมรับครับ
อืม
ทางบ้านเขาเนี่ยจะใช้คำว่า switching defense
อ่าฮะ
นั่นหมายความว่าสมมุติว่ามีคนมาประกบปุ๊บเนี่ยแต่ละคนในทีมเนี่ยสามารถสลับตัวประกบได้เลย อย่าง russell westbrook อาจจะไปประกบปีก james harden ไปประกบปีก
อืม
pj tucker มาประกบเซนเตอร์ คือสลับกันได้หมด นี่คือความสามารถของ Houston Rockets ในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา ถ้าเกิดมองตัวเลขวิเคราะห์เชิงลึกเนี่ยนะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไม Houston Rockets ที่ไม่มีผู้เล่นตัวใหญ่เลยไม่มีเซนเตอร์ธรรมชาติจริง
ค่ะ
ๆ ในสนามเนี่ย แต่พวกเขายังพอมีเกมรับที่มันพอยื้อกับทีมอื่น ๆได้
อืม
นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามาจนถึงจุดนี้ได้ครับ ความสามารถในการสลับตัวประกบในการเล่นเกมรับ สิ่งที่โค้ชคนนี้ควรจะทำนั่นคือการพัฒนาการสื่อสารครับ สมมุติว่าจังหวะนี้เนี่ยโอเค
อ่าฮะ
สลับตัวประกบอ้าวตะโกนบอกกัน คือต้องชัดเจนว่าจังหวะนี้ควรจะทำแบบไหน จังหวะนี้ควรจะทำแบบนี้นะ จังหวะนี้ควรจะทำแบบนี้นะ
อืม
นี่คือสิ่งที่ทีม และโค้ชคนใหม่สามารถช่วยกันทำได้ครับ ช่วยกันเล่นเกมรับ ช่วยกันสื่อสารให้ดี จังหวะไหนควรทำแบบไหนไม่ควรทำนี่คือสิ่งที่พวกเขาควรจะต้องพัฒนาในช่วงปิดฤดูกาลนี้ครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆครับในจุดนี้ของ
อืม
Houston Rockets นั่นก็คือการพัฒนาผู้เล่นที่เป็นบทบาทเสริมทั้งหลายในทีมครับ อย่างเบนแมคลามอร์เนี่ย
ค่ะ
พอเขามาอยู่กับ Rockets เนี่ยภายใต้การนำทีมของไมค์แดนโทนี่เนี่ยการเล่นของเขาดูมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
อืม
หรือรวมไปถึงอย่างดานูเอลเฮาส์เนี่ยถ้าไม่นับพฤติกรรมเกเรในช่วง
ค่ะ
bubble เนี่ยนะครับถือว่าเขามีผลงานที่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยก้าวขึ้นมาช่วยงาน Houston Rockets ช่วยงาน james harden กับ russell westbrook ได้เป็นอย่างดี
อืม
ในระดับที่แบบแฟนๆพอใจอ่ะไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 การ rebound การช่วยการเล่นเกมรับต่างๆเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทางทีมและก็โค้ชคนใหม่ควรจะพิจารณาในจุดนี้ครับดังนั้นเนี่ยนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยสำหรับแฟนๆ Houston Rockets และก็แฟนบาสทุกคนเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่จะได้เห็นก็คือรูปแบบเดิมๆครับ การนำทีมของ james harden แล้วก็ russell westbrook แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยอาจจะมีเกมบุกที่มันหลากหลายมากขึ้นอย่างที่โค้ชคนใหม่เขาบอกว่าเขามีอยู่ในหัวเลยว่าเขาจะใช้งานแบบไหน
อืม
เราจะไม่ได้เห็นแต่การยิง 3 คะแนนอย่างบ้าคลั่งของ Houston Rockets อีกต่อไปครับ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่พวกเขาคุยกันไว้ ทีมนี้ก็ยังคงเป็นทีมที่ดูสนุกมากครับในช่วงฤดูกาลปกติ แต่พอเข้าเพลย์ออฟแล้วเนี่ยถ้ายังคงเป็นแบบนี้อยู่
จริงค่ะ
ก็น่าจะคงยังเป็นแบบเดิมครับ
อืม
นั่นก็คือไปถึงประมาณสักรอบ 2 หรือแบบโอ้โหฟอร์มเทพมากๆจริงๆก็ลุยไปจนถึงนัดชิงสาย
นั่นสิค่ะ
แต่ก็ไม่น่าผ่านไปได้ครับ เพราะว่าทีมของพวกเขาอย่างที่บอกมันก็ยังคงตัน โดยการที่เพดานเงินมันไม่มีมากพอจะไปหาสตาร์เทพๆเข้ามาเสริม 2 คนนี้ได้เนี่ยนะครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่แบบ มันก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในอนาคตเกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนทั้ง GM เปลี่ยนทั้งโค้ชเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เราก็ไม่รู้ สุดท้ายเขาอาจจะยำสองคนนี้ออกไปเลยก็ได้
ใครจะไปรู้ค่ะ
เราก็ไม่รู้ถูกต้องไหมฮะ นี่คือสิ่งที่ Houston Rockets จะต้องเผชิญในฤดูกาลต่อไปครับ หรือเราอาจจะเห็นการเทรดกลางฤดูกาลเกิดขึ้นก็ได้นะครับ เอา russell westbrook ออกไป แต่ถ้าสมมติเขาได้อย่างโจเอมบีเข้ามาอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้โห ก็ดีนะครับหรือจะเป็นสิทธิ์
อา
draft มากมาย แล้วพวก All Star เข้ามาอะไรประมาณนี้ครับ มันเกิดขึ้นได้มากมายเลยครับสำหรับ Houston Rockets ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับ
โอ้โห ฟังแล้วเหนื่อยแทนเอ fertitta จริงๆอะ
เหนื่อยครับ โอ้วันนี้เหนื่อยจริงๆ
เหนื่อยจริงๆนะ <laughs> เหนื่อยจริงๆค่ะสำหรับ Houston Rockets วันนี้ค่ะ ไม่ใช่งานง่ายเลยนะคะ งานหินมากๆค่ะกับการต่อสู้กันในฝั่งตะวันตกนะคะ ที่แต่ละทีมเนี่ยแข็งๆทั้งนั้นเลยค่ะ ต้องมาติดตามมาค่ะว่าทางทีมเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะสำหรับ Houston Rockets เนี่ยเพื่อนๆต้องการให้ปรับเปลี่ยนอะไรบ้างคะคอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ วันนี้เหนื่อยจริงๆค่ะขอไลค์หน่อยนะ
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้เลยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ